กราบสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Last Night นะทุกคน ซึ่งเราไม่ได้ลงคลิปนานมากๆ แล้วซึ่งวันนี้เราจะมา มีปัญหากับเขาเรียกว่าแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดฝั่งที่มันเป็น Number นะทุกคนเนี่ยเขาเรียกอะไร ฝั่งตัวเลขก็คือว่าเวลาเรากดตัวเลขนี้ใช่ไหม นี่ เราจะพิมพ์แล้วมันกดไม่ได้ มันกดไม่ได้ แล้วก็จะมาดูขั้นตอนแรกก่อนว่า คือเราอะกดปุ่มอันนี้ทิ้งไว้ไหมเนี่ยเห็นไหมปุ่มมันเป็นปุ่มล็อกใช่ไหมถ้าเราลองกดหนึ่งที แล้วเราก็ดูว่า มันพิมพ์ได้หรือยังนะทุกคน ก็ยังพิมพ์ไม่ได้นะทุกคน แล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะทุกคน ลองเอาไปทำกันดูนะ ก็คือมันจะมีกดอยู่ด้วยกัน3ปุ่มใช่ไหม แล้วก็จะกดไปพร้อมๆกัน3ปุ่มนะทุกคน ก็คือกดปุ่มนี้นะ เป็นปุ่ม alternate แล้วก็ shift แล้วปุ่ม Num Lock หน้าจอเราจะขึ้นแบบนี้นะทุกคนเห็นปะ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเราจะปิดการใช้งานแป้นพิมพ์นี้ไหม แล้วเรากดไม่ใช่นะทุกคน แล้วก็จะมาดูว่ามันใช้ได้หรือยังนะทุกคนนี่ กดพิมพ์ตัวเลข ก็ยังใช้ไม่ได้ แล้วก็ต้องมาดูกันก่อนว่า เราลืมกดปุ่มอันนี้อีกรอบหรือเปล่า คือให้เรากดปุ่มอันนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บ ทีนี้ก็ตึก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 ใช้ได้ปกติแล้วนะทุกคน ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะ วิธีง่ายๆนะ เผื่อแบบบางคนไม่รู้อาจจะ เอาไปซ่อมนะทุกคน มันไม่ได้เป็นอะไรนะ อาจจะมีใครเผลอไปกดหรืออะไรก็ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ตอนนี้ ประสบปัญหาเลยคืออันเนี้ย ตั้งแต่มันอัปเดตระบบ ไปแล้วเมาส์มัน กระพริบตลอดเวลาเลย ใครมีคำแนะนำหรือว่าคำช่วยเหลือสามารถแนะนำมาได้นะทุกคน ก็ขอขอบคุณ สำหรับการเข้าชมคลิปนี้นะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย